ช่วง Green Idea โดยปตท.สำหรับหนังสือพิมพ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันคุณผู้ชมนำไปทำอะไรบ้างคะ ถ้าเอาไปขายเป็นขยะนะคะ ก็บอกว่าราคากลางขยะนั้นหนังสือพิมพ์ที่เป็นพับๆสวยๆเนี่ยนะคะ ได้กิโลละ3.50 บาทค่ะ ถ้าเก่าหน่อยได้แค่เพียง3บาทเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้บางคนก็เอาไปรองกันกระแทกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการนำไปเช็ดกระจกนะคะ หลายๆบ้านทำกันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆในการนำหนังสือพิมพ์ไปขัดรองเท้าให้มันวาวมาบอกค่ะ ให้คุณขยำกระดาษหนังสือพิมพ์ให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วนำไปชุบน้ำนิดหน่อย แล้วนำมาขัดรองเท้าค่ะ สารเคมีบนหนังสือพิมพ์ช่วยให้รองเท้าหนังของคุณมันวาวขึ้นมาได้ มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ เพราะว่าขยะกระดาษที่เราผลิตออกมามากมายมหาศาลและอย่างต่อเนื่องนั้น ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ทั้งหมดค่ะ สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน